ค่ะเดี๋ยวเราขอเริ่มต้นนะคะด้วยกับระดับซะนะวีของเรามีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะท่านที่หนึ่งนะคะ นางสาวกวิศราสุขวิเศษค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ค่ะมองกล้องได้เลยค่ะ ลำดับที่สองนะคะนางสาวพิมสิตาสิริพันธะค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ลำดับที่สามนะคะนางสาวอัสมาทองคำพันธ์ค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ลำดับที่สี่นะคะนางสาวนุสราแสงประสบค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ลำดับที่ห้านะคะนางสาววีรยาเลาะและค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ลำดับถัดไปเลยนะคะนางสาวฮัสบีเตาฟีค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะนางสาวพยัตเดชเลค่ะเรียนเชิญค่ะ ต่อไปจะเป็นนักเรียนในระดับยะดาดีนะคะ เตรียมตัวค่ะนางสาวนาเดียหอมจันทร์ค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปนะคะนางสาวนาดายะรังวงค่ะเรียนเชิญค่ะ ถัดไปเลยนะคะนางสาวพยัสสุขถาวรค่ะเชิญค่ะ ถัดไปนะคะนางสาวซารีนาเรือนทองค่ะเรียนเชิญค่ะ นางสาวนาเดียรักหอมค่ะเชิญค่ะ นางสาวนุรไอนีเจ๊บายค่ะเรียนเชิญค่ะ และนางสาวฮูดามะลูลีมค่ะเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์ไฟซ้อนบอกว่าต้องการที่จะให้ เชคนะคะร่วมมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนของเราด้วยนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ ขอ ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านเชคอาลีฮาซันอัติยะค่ะบนเวทีนะคะเพื่อร่วมมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบในระดับยะดาดีด้วยค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ร่วมมอบพร้อมกับท่านอาจารย์ไฟซ้อนลีวันนะคะวันนี้นะคะก็ได้ทั้งสองท่านเลยนะคะเรียนเชิญเชคบนเวทีค่ะ ลำดับถัดไปนักเรียนของเรานะคะนางสาวฮุสนีมหมัดค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ นางสาวนาดาตัมมีรายิสค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ นางสาวมีนาสมอยิค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ นางสาวฟาติมาและซันค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ นางสาวอักรีมามุมณีค่ะเรียนเชิญค่ะ ถัดไปนะคะนางสาวฮูไดนาและมัดค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปนะคะนางสาวมุนีรอรูมิงค่ะเรียนเชิญค่ะ ถัดไปนะคะนางสาวนิสางามมานะค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปนะคะนางสาวฟาตินสุขพลอยค่ะเชิญค่ะ ถัดไปนะคะนางสาวกัสบีทองทัศน์ค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปนะคะนางสาวนาเดียอาหวังค่ะเรียนเชิญค่ะ นางสาวฮุสนาเซนพานิชค่ะเรียนเชิญค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ นางสาวนูรฟาตินมัจจิค่ะ เรียนเชิญบนเวทีค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เชคของเราในวันนี้นะคะ ที่ร่วมมอบใบประกาศให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวท่านอาจารย์ไฟซ้อนยังอยู่ต่อนะคะ หลังจากนี้จะร่วมให้โอวาทให้กับนักเรียนนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญประธานนักเรียนของเรานะคะ นางสาวฮัสบีเตาฟีกนะคะ กล่าวคำปฏิญาณค่ะ เรียนเชิญที่โพเดียมนี้ของครูเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده حمدا كثيرا مباركا ونشكره على عظيم نعمه وآلائه ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียน อาจารย์ไฟซอลลีวัน ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สมาพันธ์ศิษย์เก่าอัซฮัรโลก สาขาประเทศไทย ท่านอาจารย์มะบรุกบุญมาเลิศ เลขานุการจุฬาราชมนตรี และประธานสมาพันธ์ศิษย์เก่าอัซฮัรโลก สาขาประเทศไทย ท่านอาจารย์อับดุลมาลิกล้อมะ ประธานชมรมโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม และรองประธานสถาสมาพันธ์ศิษย์เก่าอัซฮัรโลก สาขาประเทศไทย ตลอดจนบรรดาคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวฮัสบีตอฟิก ขอเป็นตัวแทนนักเรียนที่เข้าร่วมรับประกาศประกาศนียบัตรทั้งระดับอิอดาดีและซานาวี ในวันนี้กล่าวคำปฏิญาณว่า พวกเรานักเรียนโรงเรียนพัฒนาการหญิงศึกษา จะเทิดจะเทิดทูนศาสนาอิสลาม และดำรงไว้ซึ่งหลักการของศาสนา ยึดเอาอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต พวกเราจะบำเพ็ญตนเป็นมุสลิมะที่ดี ถือความยำเกรงเป็นอาภรณ์ รักษาจริยธรรมอันดีงาม ทำนุบำรุงศาสนา มีความเพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่เฉียบแหลม กำลังกายที่สมบูรณ์ประประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ รักษาเกียรติแห่งสถาบัน และใช้ความรู้ที่ได้รับในทางที่ก่อเกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ภายใต้ร่มเงาแห่งการเป็นอิสลามิกชนที่ดี เพื่อความผาสุกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ وأخيرا نشكركم أساتذتنا الأعزاء لكم منا جزيل الشكر والتقدير لا يمكن أن نعبر عن مدى تقديرنا واحترامنا لكم ندعو الله عز وجل أن يحميكم من كل شر ويبارك في عمركم ويجعلكم من المتقين الصالحين ويرزقكم الصحة والعافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ไฟซอลลีวันนะคะประธานที่ปรึกษาสมาพันธ์ศิษย์เก่าอัซฮัรโลกสาขาประเทศไทยนะคะร่วมให้โอวาทค่ะเรียนเชิญค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ท่านเลขาท่านจุฬาราชมนตรีท่านเชค อาลีฮัสซันอาติยะห์มับอูดอัลอัซฮัรประจำประเทศไทย บรรดาคณาจารย์มุดีรและมุดีรอของโรงเรียนและบรรดาคณาจารย์ต่างๆที่และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดา นักเรียนนักศึกษาที่ได้ จบการศึกษา ในมหัด นะฮดอแห่งนี้ซึ่งที่ก็มาอยู่กัน เป็นเวลาบางคนก็หกปีห้าปีสี่ปีแล้วแต่นะก็ คงจะไม่ให้เสียเวลามากเพราะยังมีอาจารย์อีกหลายท่านนะก็ขอฝากไว้นิดนึงว่าตามที่ได้ให้สัตยาบันไว้ก็ขอให้ไปปฏิบัติด้วย และจงนึกเสมอว่านะการที่เราจบ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจบ ในเรื่องหลักการศาสนาทั้งหมดไม่ใช่นะก็หมายถึงว่าในศาสนาของเรานั้นยังมีอีกมากมายส่วนการศึกษาเท่านั้นเองก็ขั้นจัดเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนตอนไปก็หมายถึงว่าเรานั้นจบไปในช่วงหนึ่งในตอนหนึ่ง จากอิบติดาอีมุตวัสซิตหรืออาดาดีหรือมาสนาวี มาลีชันกุลลียามามายิสเตตมาด็อกตูรอก็ค่อยๆกันเลื่อนไป นะแต่ละแต่ละช่วงละช่วงก็ ขอให้ท่านได้ นำวิชาการที่ได้ศึกษามานั้นได้นำไปปฏิบัติสิ่งที่ดีๆก็ให้เอาไปไว้และสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆเหล่านั้นก็ให้ นะเอาโยนคลองน้ำเน่าตรงนี้ไปซะอย่าเอากลับไปบ้าน นะและอีกประการหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เราได้อะไรจบไปแล้วกลับไปแล้วอย่าลืมนะโรงเรียนของเรา นะอย่าทิ้งหันมาดูกันบ้างเพราะโรงเรียนเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่านะจะต้องการ นะอาศัย บรรดา ลูกศิษย์ลูกหาและบรรดาพี่น้อง ที่จะต้องมาช่วยกันยืน ประคองโรงเรียนของเรานั้นให้ เจริญรุ่งหน้าขึ้นไปและฉะนั้นจึงขอฝากไว้ว่าอย่าทิ้ง นะโรงเรียนของเรายังไงก็แล้วแต่ นะเราไปมีอาชีพมีทำมาหากิน อะไรก็แล้วแต่ก็ได้อย่าลืมกลับมา ดูมาช่วยมา บำรุงโรงเรียนของเรา วันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรมากเพราะยังมีอาจารย์อีกหลายท่านก็คงขอจะให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาที่เราได้ศึกษาไปและขอให้ไปปฏิบัติตามในแนวทางที่หลักการศาสนาได้ สอนได้บอกไว้ก็คงจะขอจบแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์